สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปเก็บเห็ดเผาะครับ นี่กำลังขึ้นครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยครับว่าสิพ้อบ่ เทื่อแรกของปีนี้ครับ
เอาเลย
โอ้ เห็ด เห็ด เห็ด
เออ เป็นเสียงนี่ก็มา ว่า น้อยๆ หลายๆ น้อยหลาย
บ่ได้ บ่บ่มีตั้งใต้ดอก ดอกก็ดอกมีแต่เป็นเสี้ยอยู่ อ่อนให้มาถ่ายเอา
อาวุธ หาเห็ดเผาะ นี่ มากับอีนางน้อย เก็บ อื้อ เห็ดเผาะ ไม่หลาย